สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ หลังจาก 2-3 วิดีโอที่แล้วนะครับได้ทำการรีวิวหูฟัง Creative SXFI Air ไป วันนี้นะครับก็ได้ฤกษ์รีวิวหูฟังอีกตัวนะ Creative SXFI Gamer เป็นหูฟังที่เขาดีไซน์มาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปฟังกันเลยกับช่วงใหม่ของลุงแมวป้ายยา จริงๆ หูฟัง Creative SXFI Air ที่เพิ่งรีวิวไปในไม่กี่วิดีโอก่อน กับหูฟังตัวนี้นะครับ Creative SXFI Gamer เป็นซีรีส์ใกล้ๆกันนะ เขาวางราคาไว้เท่ากันเลยนะครับ 3,990 บาท แล้วก็มีคำว่า SXFI เหมือนกันนะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเป็นหูฟังนะครับที่มีตัว Sound Card มาให้ด้วย ซึ่งเจ้าตัว Sound Card ตัวนี้นะครับ Super X-Fi เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการถอดรหัสนะ ให้เราสามารถใช้ทั้งระบบ surround จำลองนะครับ 5.1 7.1 แล้วก็ทั้งระบบเสียง Super X-Fi ซึ่ง Creative นะครับก็บอกว่าจะทำให้ได้เสียงที่มีมิติมากขึ้น แล้วก็ในตัว Super X-Fi Gamer ตัวนี้ ยังมีโหมดที่เรียกว่า Super X-Fi Battle มาให้ด้วยนะครับ เพิ่มมิติเพิ่มทิศทางให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เกิดมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาโฆษณาไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Creative ไม่ได้สปอนเซอร์วิดีโอนี้นะเขาส่งหูฟังมาให้ลองเฉยๆนะครับผม ความรู้สึกที่จะพูดต่อไปนี้ก็คือความรู้สึกจากการใช้มาประมาณ 2 เดือนนะ อันแรกในแง่หน้าตาแล้วก็ภาพลักษณ์ของหูฟังนะครับ ก็ต้องบอกว่าเปิดออกมาก็น่าประทับใจสุดๆเลยนะครับผม ด้วยราคา 3,990 บาทก็ต้องเรียกว่าเนี้ยบมากนะ เหมือนกับญาติของเขาเลยนะครับ ตัว Super X-Fi Air นะ ตัว SXFI Gamer ตัวนี้เนี่ยก็เนี้ยบหน้าตาดี ดูหรูหรา ตัววัสดุหูฟังนะครับ ก็เป็นพลาสติกผสมกับหนัง แล้วก็ผสมกับสแตนเลสบางส่วน มาพร้อมกับสาย USB-C นะครับ ที่เป็นสายถักแบบ Kevlar เลยนะ แล้วก็แน่นอนนะครับ ตามสไตล์ Creative ก็ต้องให้มาเยอะอยู่แล้วนะ ให้สายหูฟังนะครับ 3.5 มิลลิเมตรมาด้วย แล้วก็รุ่นนี้นะครับ SXFI Gamer นะ มาพร้อมกับตัวไมโครโฟนที่สามารถถอดได้ ที่คาดหัวเป็นหนังนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Creative ชัดเจน ข้างในส่วนหูฟังทั้ง 2 ด้านนะครับ ก็มีตัวอักษรสลักนะ LR ก็ทำให้ง่ายในการสวมใส่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในห้องเล่นเกมหรือว่าห้อง cast เกม ซึ่งบางทีก็ไม่ได้สว่างมากนะ ไอมีตัวหนังสือใหญ่ๆแบบนี้อยู่ที่หูฟังเนี่ยมันก็ง่ายดี ทำให้เราไม่ใส่หูฟังกลับด้านนะครับ ปุ่มควบคุมทั้งหมดอยู่ด้านซ้ายมือ ก็จะมีปุ่มกดเปลี่ยนแสงของหูฟังนะครับ สั่งได้ทั้งแบบที่นิ่งนะ หรือว่าจะสั่งให้มันเป็นแบบ rainbow นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกัน ตัวแสงของหูฟังเนี่ยมันก็สวยมากๆเลยนะครับผม ในหูฟังแต่ละด้านก็จะมี 2 ตำแหน่งนะ ก็คือแสงที่เป็นคลิปนะครับ ที่มีลักษณะเหมือนกับ SXFI Air แล้วก็แสงด้านข้างของหูฟังนะครับ ที่มันเรืองออกมาผ่านตัวกราฟิกวงกลม ถ้าคุณเอาใส่ cast เกมนะครับ หรือว่าแม้แต่การนั่งเล่นกับเพื่อนเพลินๆเนี่ย ก็เสริมบรรยากาศมากทีเดียวนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับ ก็สามารถกดปิดได้เลยนะ จากปุ่มควบคุมแสง หลังจากนั้นก็เป็นพอร์ตไมโครโฟนนะครับ ที่เราสามารถดึงออกได้นะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้แล้วก็จะเอาหูฟังไปทำกิจกรรมนอกบ้าน แล้วก็ตัวก้านของหูฟังนะครับ ก็สามารถงอได้ตามใจชอบนะ เป็นอิสระนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็เป็นรูเสียบ USB-C นะ ซึ่งเราสามารถเอาเชื่อมต่อกับตัว PC ก็ได้นะครับ Mac ก็ได้ หรือว่าถ้านั่งใกล้ตัว PlayStation ก็สามารถเอาเสียบได้นะครับ ทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เลย รองรับ USB Audio นะครับ สามารถเสียบตรงๆไปที่เครื่องได้เลยนะ เช่นเดียวกับเจ้าตัว Nintendo Switch นะครับ ผมก็สามารถเสียบได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครนั่งไกลนะครับ ก็ต้องใช้พอร์ตถัดมานะ ก็คือพอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรก็ใช้เสียบจอยแทนนะครับผมในการเล่นเกมนะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าไม่ได้แค่เอาไว้เสียบเล่นเกมอย่างเดียวนะ ก็สามารถเอาเสียบกับโทรศัพท์มือถือกับแท็บเล็ตนะครับ หรือว่า player ต่างๆก็ได้ เพราะนั้นก็จะมีทางเลือก 2 ทางเลยนะ ใครใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็น USB-C ก็เอา USB-C เสียบได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครใช้โทรศัพท์มือถือที่ยังมีตัวพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรอยู่เนี่ย ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นปุ่มปิดไมโครโฟนนะฮะ ซึ่งถ้าเรากดปิดไมโครโฟนนะครับ มันก็จะมีสัญญาณสีแดงขึ้นที่ตัวไมโครโฟนด้วย เราจะได้รู้ว่าไมโครโฟนปิดอยู่นะ ซึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าไมโครโฟนของเราเนี่ยเปิดอยู่หรือเปล่านะสำหรับคนที่ cast เกมบางทีเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ออกไปทำธุระนะครับ แต่ว่าลืมปิดไมค์โอ้โห ยาวเลย หรือว่าเช่นเดียวกันนะครับ ใครเอาไปใช้ประชุมออนไลน์ไปเรียนออนไลน์ ไอตัวเปิดปิดไมค์นี่ก็สำคัญมากเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นตัวปรับเสียงนะครับ สามารถปรับดังค่อยได้ที่หูฟังเลยนะ ปุ่มสุดท้ายก็เป็นการเปิดปิดฟีเจอร์เสียงนะครับ SXFI ต่อไปเรามาดูเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะ ในภาพรวมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเสียงสไตล์ Creative ก็คือเน้นอเนกประสงค์นะครับ ชัดเจนทุกอย่างนะ สูงกลางต่ำ รับได้ทั้งดูหนังแล้วก็ฟังเพลงเล่นเกม เสียงไม่แผดแหลมหรือว่าเบสไม่อื้ออึงนะครับ ไม่หนวกหูไม่รบกวนการทำงาน แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่าถ้าเราเอาหูฟังตัวนี้นะ ไปทำการเปรียบเทียบกับ SXFI Air ที่ลุงแมวเคยรีวิวไว้ว่า SXFI Air เนี่ยเหมาะมากนะครับสำหรับการดูหนังหรือว่าเล่นเกมนะ แล้วก็การฟังเพลงเนี่ยก็จะรองลงมา แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ SXFI Gamer นะ ลุงแมวรู้สึกว่าเหมาะกับการดูหนังแล้วก็เล่นเกมมากกว่า SXFI Air อีกนะ ในความหมายนะครับก็คือเสียงแหลมเนี่ยมันจะพุ่งมากกว่า เช่นเดียวกับตัวเสียงเบสนะครับ รู้สึกว่ามันจะลงลึกมากกว่านะ ซึ่งลักษณะเสียงที่มันมีความจัดจ้านมากกว่านิดนึง พอลุงแมวไปดู Monster Hunter ก็รู้สึกว่าดูหนังสนุกกว่า ตำแหน่งมันชัดขึ้นนะครับผมแล้วก็เบสลงลึกกว่า ให้ความรู้สึกกระหึ่มมากกว่า แล้วก็ถ้าเปิดโหมด 5.1 หรือว่า 7.1 นะครับผมก็ให้มิติเสียงได้ดีเลยนะ วนรอบหัวเรา ซึ่งอย่างที่เคยเล่าไปนะครับ โดยปกติเนี่ยลุงแมวไม่ค่อยชอบพวกเสียง Virtual Surround แบบนี้เท่าไหร่นะ แต่กับหูฟังรุ่นนี้เนี่ยลุงแมวกลับรู้สึกว่าการเปิด Surround 5.1 หรือ 7.1 ของ Creative ให้ความรู้สึกที่ดีนะครับ รู้สึกว่าเสียงเนี่ยมันอยู่ด้านหลังเราจริงๆ แล้วก็ค่อยๆมาด้านหน้า ถ้าเทียบกับเสียง 2.0 นะ ระบบสเตอริโอปกติ เสียงเนี่ยก็จะไปทางซ้ายขวามากกว่านะ มันจะไม่ค่อยโอบเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าทำการต่อผ่าน USB-C นะครับ เล่นเกมบน PC หรือว่าทำการต่อผ่าน USB-C บน PlayStation 4 PlayStation 5 หรือว่า Switch เนี่ย แล้วก็ทำการสามารถเปิดเสียง Super X-Fi แล้วก็ Super X-Fi Battle ได้ด้วย ก็จะยิ่งเพิ่มอารมณ์ของความเป็น3มิติมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าลุงแมวก็ยังเหมือนเดิมนะ โดยส่วนตัวเนี่ยลุงแมวไม่ค่อยได้ใช้ตัว Super X-Fi เท่าไหร่ เพราะลุงแมวรู้สึกว่ามันจำลองเสียงมากไปหน่อยนะ ไม่ค่อย feel ลุงแมวเท่าไหร่ แต่ว่าลำพังแค่ระบบ 5.1 7.1 ของตัวเขาเองเนี่ย ก็ดีมากๆแล้วนะครับ มีท่านผู้ชมนะครับ อยากให้ผมลองเสียงตัว SXFI Gamer ด้วยนะ ว่าเสียงไมโครโฟนเป็นยังไงนะครับคืออยากจะลองเอาไปประชุมดูนะ แล้วก็อยากจะไปเรียนสอนออนไลน์นะครับผมว่าเสียงรับได้หรือเปล่า เสียงที่คุณฟังอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้คือเสียงของ SXFI Gamer เลยนะ character ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โดยสรุปเสียงของ Creative SXFI Gamer ก็เหมือนชื่อรุ่นเขาเลยนะครับ ก็คือเป็นหูฟังนะ ที่ออกแบบมาเน้นการดูหนังฟังเพลงเป็นหลักเลย เสียงค่อนข้างกระหึ่มแล้วก็จัดจ้านทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดคุณเอาไปดูหนังหรือว่าเล่นเกม แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับโทนเสียงนะครับ ความเป็นอเนกประสงค์นะ ผมยังมองว่าตัว SXFI Air เนี่ยจะให้ความกลางๆมากกว่า แต่ถ้าเอาไว้ฟังเพลงเป็นหลักนะครับ ถ้าฟังไปนานๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามีล้านิดๆนะ แต่ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันแหลมปี๊ดหรือว่าเสียงเบสเนี่ยเยอะมหาศาลนะครับ อันนี้คือพูดตอนในใจเนี่ยคิดเปรียบเทียบไปกับตัว SXFI Air นะ เพราะนั้นนะครับก็มาสู่ประเด็นต่อไปนะก็คือว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเล็งอยู่นะ แล้วก็ราคาเท่ากันเลยนะครับ 3,990 บาท ซื้ออันไหนดีนะครับผมมองว่าถ้าคุณกำลังหาหูฟังดูหนังเล่นเกมนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเอาไปใช้ที่อื่นนะ ไม่คิดว่าจะเอาไว้เชื่อมต่อแบบไร้สายกับอะไรเลย เน้นอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเน้นอยู่หน้าคอนโซลอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาฟังเพลงด้วยนะ ผมว่าเจ้าตัว SXFI Gamer เนี่ยก็ตอบโจทย์แบบนั้นเลย แต่ถ้ามองหาการเชื่อมต่อที่หลากหลายนะครับผม แล้วก็เสียงที่ออกจากกลางๆมากกว่า ผมมองว่า SXFI Air เนี่ยก็น่าจะเป็นคำตอบนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ Air หรือว่า Gamer ด้วยราคา 990 บาท ลุงแมวถือว่าทั้ง 2 อันเนี่ยเป็นหูฟังที่มีคุณภาพมาตรฐานที่ดีเลยนะครับ เป็นหูฟังระดับเริ่มต้นถึงปานกลางที่น่าประทับใจทีเดียวครับ แล้วคุณล่ะครับ คุณเคยใช้หูฟัง Creative SXFI Air หรือว่า Gamer หรือเปล่า ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับ แล้วคุณอยากได้รุ่นไหนมากกว่ากันครับ ระหว่างตัว Air หรือว่า Gamer ขอขอบคุณ Creative ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ส่งตัวหูฟังนี้มาให้ลุงแมวได้ลองนะ ก็ดองไว้ซะนานเลยนะครับผมประมาณเกือบๆ2 เดือนได้นะ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าใครอยาก donate ให้อาหารน้องกระต่ายนะครับ ก็สามารถโอนมาได้ที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับผม หรือว่าถ้าใครอยากจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะ ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยมาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปครับ ขอบคุณที่มาจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ